ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ภายในบริเวณโรงมหรสพนะ
ครับ
หนังใหญ่วัดขนอน
ครับ
ใช่ใช่
หรือว่าโรงการแสดงหนังใหญ่นี่เอง
ครับผม
ใช่
นะฮะซึ่งก็ โอ้เรียกว่าเป็นเปิดทำการแสดงด้วยอย่างที่ว่าวันเสาร์อาทิตย์นะ
ครับ
ทุกคนก็มาดูทั้งหมู่คณะเอ่ยทั้งมาแบบเป็นกรุ๊ปเอ่ยอะไรพวกนี้นะ
อ่าหรือว่าพวกนักเรียนมาจากโรงเรียน
อ่า ครับผมเนี่ยรายละเอียดจะเป็นไงเดี๋ยวเราจะมาคุยกับผู้ที่เป็นหนึ่งในนักแสดงแล้วก็นักพากย์ด้วยนะ
ครับ
ที่อยู่ที่ภายใน
ภายในโรงโรงโรงละครโรงโรง
โรงละครนี่นะฮะ ครับ
โรงหนังใหญ่นี่แหละ
ฮะ อะไรนะ
โรงละครหรือโรงหนังใหญ่
ใครใครใคร ไม่ไม่ใครใครถามมึงใคร
ไม่
เขาจะบอกเขาจะอธิบายให้ฟัง
ฟังว่าเออมันลงแม่เรียกอย่าง
ครับผม ครับขอต้อนรับคุณทศพรแพรทองครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็น้องๆอีกทั้งสองท่านนะน้องๆชื่ออะไรครับ
น้อง
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
น้องชื่ออะไรนะ
ชื่อเบียร์ครับ
อ่าน้องเบียร์
น้องเบียร์
น้องเบียร์นู่นแหละครับนู่นครับ
อ่า อ่า น้องอะไรนะ
มืดครับ
น้องมืดโอ้สมควรแล้วล่ะครับนั่งมืดอยู่คนนี้นะฮะแม่ถ้าบอกว่าชื่อสำลีไม่เชื่อน้องมืดชื่อตรงเป๊ะเลยนะ
น้องมืดโอ้โห
ครับ
น้องมืดโอ้นี่สองคนนี้ก็เป็นนักแสดงด้วย
ใช่
อ่าเป็นนักนักเชิดนักแหละอ่ะ
นักเชิดเชิด
ก่อนอื่นมาคุยกับคุณทศพรก่อนดีกว่าว่าคุณทศพรครับความเป็นมาของหนังใหญ่เนี่ยมันยังไงมายังไงลองลองเล่าอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะ
นะครับ หนังใหญ่นะครับที่ที่วัดขนอนเนี่ย
ฮะ ครับ
นะครับเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า
โอ้
นะครับโดยผู้ที่สร้างเนี่ยท่านเป็นพระสงฆ์
อืม
ครับ
นะครับก็คือพระครูสัทธาสุนทรนะครับชาวบ้านท่านจะเรียกท่านว่า
อ่า หลวงพ่อกล่อม
หลวงปู่กล่อมนะครับ
หลวงปู่กล่อมนะอ๋อ
ก็ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์
อ่า
ในลุ่มแม่น้ำแม่กลองอีกองค์หนึ่ง
โอ้ครับผมท่านได้อนุรักษ์ว่าวัฒนธรรมนี้มรดกนี้ไว้เพราะมันจะเลือนหายไปแล้วใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
มันคือจริงๆแล้วมันมีในบ้านเราเนี่ยมันก็มีอยู่แค่ที่นี่ใช่ป่ะ
ครับก็
หรือมีที่อื่นไหม
ก็จะมี
อ่ะ
วัดสว่างอารมณ์จังหวัดสิงห์บุรี
อ๋อ
นะครับแล้วก็วัดบ้านดอน
ครับ
จังหวัดระยอง
อ๋อก็เหลือไม่กี่ที่เองนะ
เราไปกี่ที่แต่ที่ใหญ่ที่สุดนี่คือจะเป็นที่นี่
นะครับ
ที่นี่ที่
ครับ
โด่งดังที่สุดใหญ่ที่สุด
ที่โด่งดังมากเลยเป็น
ครับ
ครับผม
เป็นแบบว่าขึ้นชื่อในจังหวัดราชบุรี
อ่า
ครับ
คือระดับไปยังระดับโลกก็ว่าได้เพราะตอนนี้ชาวต่างประเทศก็มาดูเยอะนะ
ใช่ใช่ ฮะ
มีมีชาวต่างประเทศมาดูเยอะไหม
ก็มีครับ
เยอะไหมทุกชาติเลยญี่ปุ่นไทยจีนฝรั่งเออฝรั่ง
ก็จริงๆแล้วทางวัดเนี่ยเราก็มีกลุ่มทัวร์ประจำอยู่แล้ว
อ่า อ๋อกลุ่มทัวร์ประจำอยู่แล้วนะ
นะครับที่บางทีใช่ใช่บางที
ครับ อ่า
เขามีนักท่องเที่ยว
อ่า
ต่างชาติมาเนี่ยเขาจะมาติดต่อเขาก็จะแนะนำว่ามีสถานที่ที่ใดบ้าง
อ่า อ่า
นะครับส่วนใหญ่แล้วชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะชอบในเรื่องศิลปะงาน
ครับ อ่า
ตรงนี้
ครับเขาชอบตรงนี้นะที่วัดขนอนหนังใหญ่ที่โพธารามเนี่ยที่
นะครับ
ครับ
ราชบุรีเอ่อพี่ทศพรนี่เอ่อเป็นทั้งคนภาคทั้งคนเชิดด้วย
ครับ
อ๋อคือเป็นไงเรียนยากไหมภาคกับเชิดเนี่ย
ผมเริ่มมาจาก เป็นคนเชิดก่อน
คนเชิดก่อน
นะครับก็คือเป็นเด็กๆรุ่นเท่านี้ครับเล่น
อ๋อลูกเขามา
อ๋อ
นะครับ
ฝึกที่นี่เหรอที่นี่เขามีโรงเรียนฝึก
กับ ก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดขนอนเนี่ยครับก็คือ
อ่า ครับผม
คนเชิดยากไหมครับ
เล่น ก็มันต้องอยู่ในในเรื่องของ
อ่า
บทละครแต่ละตัว
อ๋อบทละครแต่ละตัว
นะครับแต่ละตัวเนี่ยบทของเขาเนี่ยก็จะยากขึ้นไปเรื่อย
อ่า
นะครับที่สำคัญก็คือว่า เราจะสื่อยังไงให้เราให้เราเล่นแล้วผู้ชมเนี่ยเข้าใจ
อ่าเข้าใจ
นะครับกับตัวละครตัวนี้ว่าตัวนี้คือ
เออ
ยักษ์
เออ
อ๋อ
โมโห นะครับหรือจะเป็นในเรื่องของ
โกรธโมโหยักษ์ไอ้ยิ้มยักษ์อะไรส่วนมากจะเล่นเรื่องอะไร
ใช่ครับ วัดขนอนเล่นได้เรื่องเดียวคือเรื่องของรามเกียรติ์
เรื่องรามเกียรติ์แต่ว่าเราก็จับตอนนั้นตอนนี้มา
ใช่ ครับใช่ครับเป็นตอน
อ๋อเป็นตอนตอนไม่ว่าคนที่มาเรียนเนี่ยใช้เวลานานไหมกว่าจะเป็นเนี่ย
ก็
ตั้งแต่เด็กๆอย่างเงี้ยฮะ
ก็อย่างน้อยๆก็สามเดือน
สามเดือน
สามเดือนนี้ก็จะคือเป็นขั้นๆไปก็จะเป็นท่าของลิงธรรมดา
พื้นพื้นแล้ว อ่า อ๋อ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาเรียนรู้บนเวทีด้วยนะครับแล้วก็จะมีพี่ๆเนี่ย
อ่า คอยแนะนำ
คอย คอยแนะนำว่า
อืม
ตัวละครตัวนี้จะต้องเล่นยังไงยักษ์จะต้องยกขาแบบนี้
อ๋อ
อืม
นะครับ
แต่ผมผมก็หัดเชิดมาแล้วเหมือนกันนะ
อ๋อแล้ว
อืม
ผมหัดเชิดมาแล้ว
เชื่ออะไร
เชิดหนังเหรอ
อ่าเชิดเนี่ยเมื่อวานน่ะยืม
ไม่มันเชิดเงินหนี <laughs> นี่เวลาถ้าทำเป็นเชิดอะไรอย่างอย่างหนุมานมันต้องเป็นลิงทำท่าด้วยป่ะต้องต้องตัวเองต้องทำเป็นด้วยใช่ไหม
อ๋อตอนนั้นอ่านั่นคือ
นักแสดง
ไม่ใช่
ท่าทางของโขน
อ่าโอ้อันนั้นโขนเหรอ
อ๋อ
ครับ
นะครับเพราะว่าโขนเนี่ยมือเนี่ยเขาจะไม่มีอะไรนอกจากอาวุธ
เออ เออ
อ่า
นะครับบางที
เออเออ
ครับ
ก็จะเด็บไว้ที่เอวเพราะฉะนั้นเนี่ยมือเนี่ยจะสามารถ
เออ
บอกลีลาบอกอาการของตัวละครได้
อ่า
ใช่
นะครับแต่หนังใหญ่เนี่ยนะครับมือเนี่ยต้องต้อง
อ่า
ต้องจับ
จับไว้ที่ไม้ตับหรือไม้คาบ
จับไว้อ๋อ
นะ
อ๋อ
แต่ถ้าเรา
ครับเราก็จะไปด้วยลีลา
ทำให้รู้ว่าเป็นหนุมานเราก็ทำได้เนี่ย
นะครับ
อ่า
สมมติหนุมานคันใช่ไหม
อืม
น่ะ
เชิดแล้ว
อ่าอ่าอ่าไม่ใช่ไอ้ไอ้ไอ้นั้นเขาต้องเชิดที่ตัวหนัง
เอาเหรอ
เออมันอยู่ที่ใช่
เออไม่ใช่ทำท่าเอาเออ
เอาเราคิดว่าทำให้รู้ว่าตัวนี้หนุมาน
เออ
เอายักษ์ดีกว่าพี่ยักษ์
แล้ว
<laughs> แล้วอย่างหนังใหญ่กับหนังตะลุงนี่มันต่างกันยังไงมัน หนังตะลุงกับหนังใหญ่
หนังตะลุงเล่นอยู่หลังจอ
หลังจอไม่ได้ใช้แบบจอแบบนี้ก็ได้
หลังหลังม่านเนี่ย
ครับผม
ใช้ไฟส่อง
ครับ
แล้วก็ภาคอยู่ข้างหลัง
อ่ามือ
เออ
ขยับได้ปากขยับได้
เออก็มีใช้เชิดตัวนี้แต่ถ้าหนังใหญ่
ใช่ครับ อ่า
มาเล่นข้างหน้า
หน้าม่าน
หนังใหญ่นี่ก็ที่เห็นเด่นชัดเลยคือหนังหนึ่งตัวต่อผู้เชิดหนึ่งคน
อ๋อหนังหนึ่งตัวต่อผู้เชิดคนหนึ่งละ
ครับเล่นอยู่ทางด้านหน้าจอมือแขนไม่สามารถขยับได้จะไปด้วยลีลาของผู้เชิดเท่านั้น
อ่า
อ๋อ
อ๋อ
แล้วไอ้หนังเอ่อหนังตะลุงกับหนังใหญ่เนี่ย
อ่า
อันนั้นมันมันมันภาคยากกว่ากัน
ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันมันขึ้นอยู่กับเทคนิคของคนคนพากย์
คนละแบบ เออมันคนละเรื่อง
หนังตะลุงเนี่ยเราสามารถออกนอกบทได้
ออกนอกบทได้แต่
อ๋อ
นะครับ
รามเกียรติ์ก็
ก็คือเราจะเล่นไปตามบท
เริ่มไป
ตามบทแต่ก็มีใส่นิดๆหน่อยๆ
ครับผม ครับก็จะใส่ไปเพื่อเป็นบางช่วง
อ่า เพื่อความสนุก
ครับ
แต่ว่าอย่างดนตรีประกอบก็ต้องมีด้วย
ครับต้องมีครับ
ดนตรีไทยประกอบอะไรด้วยใช่ไหม
ครับผม ครับ
ทีนี้การเชิดเนี่ยเรียกว่าแต่ละตัวเนี่ยก็คือคนจะมากจะน้อยมันขึ้นอยู่กับตอนหรือเปล่าว่าตอนนี้คนเยอะไหมต้องใช้ตัวแสดงตัวละครกี่ตัว
ใช่ครับ ครับผมขึ้นขึ้นอยู่กับตอนที่เราจะทำการแสดง
ใช่ไหม อ๋อ
นะครับมันมีถึงความยากง่ายของตอนของตัวละครหรือจะเป็นในเรื่องของอ่าระยะเวลาที่เราจะทำการแสดง
เอออ๋อ ครับ อ๋อคุณทศพรนี่
อืม
ฝึกมามานานกี่ปีแล้วตมทำตรงนี้มากี่ปีแล้ว
ก็ปีนี้ก็สิบเจ็ดแล้วครับ
โอ้โห
โอ้
ตั้งแต่เด็กๆเลย
โอ้โห
ครับผม
สิบเจ็ดเลยนี่อายุยังหนุ่มยัง
อันนี้
แล้วตอนนี้พี่อายุเท่าไหร่แล้ว
แน่นนี่ อ่า
ยี่สิบแปดปีนี้ครับ
โอ้โห
ยี่สิบแปดโอ้สิบเอ็ดปีแล้ว
เจ็ด
โอ้โอ้ตั้งแต่เด็กๆเลย
แปดเก้าขวบ
ครับผม
เรียกว่า
อนุรักษ์ไว้บอกว่าเราก็สอนเด็กรุ่นน้องรุ่นอะไรต่อๆไปนะ
ครับ
ใช่
เพราะว่าตอนนี้เราต้องสืบสานต่อไปด้วยปณิธานของหลวงพ่อที่จะต้องให้อนุวัฒนธรรมมรดกตัวนี้มันหลงเหลืออยู่
ครับ
อ่ะอย่างท่าทางของ
อันนั้นไง
น้องมืดลองลองลองเชิดแบบเอาเอา
ลองลองลองเชิด
อัน
นักพากย์ในฐานะที่คนพากย์พากย์ตอนไหนมืดเชิดมืดลองเชิดตัวเล็กนี่อ่ะพากย์ตอนไหนอะไรง่ายๆเป็นตัวตัวนี้เป็นตัวอะไรเนี่ยตัวนี้
พี่ลองภาค
อ่าตัวนี้เป็นพวกลิงเล็กลิงน้อย
อะไร อ่ะลิงเล็กลิงน้อยต้องต้องทำไง
ลิงทหาร
ก็จะเป็น
อ่า
ถ้าถ้าจริงๆแล้วตัวพวกนี้จะไม่ค่อยมีบทในเรื่องของบทคำพากย์
อ่า เออแต่แต่มา
นะครับจะออกมาให้สนุกสนานให้ดูแบบเป็นก็คือตามภาษาของลิง
อ่า
อ่ะ
ตามภาษาของลิงเท่านั้นเอง
นะครับจะต้องมีแม่ทัพมีลูกน้องนะครับ
อ๋อ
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 มีลิงเล็กลิงน้อยคอยติดตามนะครับก็เหมือนจะว่าจะมาเพิ่มสีสัน
แต่ไม่มีบท
ครับก็คือบทก็จะไม่ค่อยมีในเรื่องของคำพากย์เท่าไหร่
อ่าไม่มี
นะครับ
มีแต่ท่าทาง
อืม
ครับมีแต่ท่าทาง
เอาเราลองทำท่าที่ท่าไงท่าทางเอาเอามืดลองทำที่มืด
อ่ะลองลองลอง
มืดลิงลิงเล็กดิ
ท่าทางก็ถ้าถ้าเป็นท่าทางของการเชิดนะครับก็
เออการเชิด
ก็จะเป็นการเท้าเอว
เออลองลองลองดู
นะครับ
อ๋อ
ลองดูลอง
ถ้า
ลอง
ดูเออ
เป็นถ้าเป็นหนังสองมือเนี่ยก็จะ
ลอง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 
นี่ฮะฮะฮะ
ต้อง อ่า
อ๋อ
นี่แหละ
อันนี้คือเท้าเอวในเรื่องของหนังมือเดียว
อ่า
โอ้ถ้าผมดูเนี่ยผมคงดูคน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 เต้นนะไม่ไม่ดูหนังนะเนี่ย
อ๋อแตกต่างกัน
แล้วแล้วใช้ใช้คนพากย์กี่คน
ปกติก็จะมีอยู่สองคน
สองคนคุณทศพรแล้วก็มีอีกคู่คนหนึ่ง
ครับผม
ที่ต้องพากย์ด้วยกันนะอ่านี่เห็นไหมนะ
แล้วอย่างอย่างเวลาคุณทศพรภาคเนี่ยพูดถึงว่าชาวต่างชาติมาทัวร์เนี่ยมันต้องมีแปลเป็นภาษาอังกฤษไหมเขาจะดูรู้เรื่องไหมถ้าเราพากเป็นภาษาไทย
นี่นี่
จริงๆแล้วเราเราจะมีจะแปลแค่ในเรื่องของเนื้อเรื่อง
อ่า เหมือนในเรื่องเขาไม่ต้องแปลทั้งหมดหรอก
ครับผมให้ฟัง
อ่าพอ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 แล้ว
พอแล้วครับพอแล้วครับ จริงๆแล้วเนี่ย
แหม ไม่ได้บอกมันหยุดมันเลย
จริงแล้วผมเพลินแล้วเนี่ยไม่
นี่ ไอเรื่องไอเรื่องการแปลเนี่ยไม่ต้องห่วงคือต้นต้นเขาจะอธิบายว่ารามเกียรติ์ตอนนี้
อืม
จะเป็นยังไง This story is a รามเกียรติ์อะไรก็ว่าไปปุ๊บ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 
อ๋อว่าอืม
แล้วก็มาจบตอนโอเคอ่า let's see ไปดูกันเลยอะไรพวกนี้แล้วก็เขาจะเป็นภาคไทยต่อไป
เออ ครับ
ทีนี้เปิดให้ชมฟรีวันไหนบ้างคุณทศพร
ก็ วันเสาร์สิบโมงเช้า
เสาร์สิบโมงเช้า
นะครับวันอาทิตย์สิบเอ็ดโมงเช้า
วันอาทิตย์สิบโมงเช้าก็รอบเดียว
นะครับ
วันละหนึ่งรอบเท่านั้นนะโอ้อย่าพลาดเลยท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ถ้าสมมติใครอยากจะดูอีก
ดูต่างหากมา
นอกเวลาว่างั้นเถอะ
ก็ นะครับก็คือติดต่อเข้ามานะครับ
อ่าต่างหาก
นะครับ
ต้องติดต่อล่วงหน้าไหม
หรือจะเข้าไปที่
อ่า
ใน Facebook ของวัดขนอน
โอ้มี
เออเฟซบุ๊กก็ขนอนได้คือก็คือถ้าเป็นนอกเวลามันต้องเสียค่าใช้จ่ายละ
Facebook ด้วย
ครับผม
ครับ
แต่ถ้าคุณไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายคุณมาวันเสาร์และวันอาทิตย์เสาร์นี่สิบโมงเช้ามา
วันอาทิตย์
นี่ภายนี่บรรจุได้หมู่คณะเลยเนี่ย
โอ้
เออบรรจุได้ประมาณกี่คนคนดูเนี่ย
ครับผม ของเราเนี่ยถ้าถ้าตามตามเก้าอี้เนี่ยนะครับมันสามร้อย
ฮะ สามร้อยคนโอ้
สามร้อย
นะครับแต่ถ้าเกิดมาสี่ร้อยเราก็จะมีการเพิ่มให้
ได้เลย อ่าเพิ่ม
ใช่
อ๋อ
ไม่หรือ
ครับ
เก้าอี้เสริม
จะมาเป็นครอบครัวหรือมันจะต้องการดูพิเศษก็ได้นะ
ครับ
ได้ครับ
เป็นกลุ่มคณะแค่ยี่สิบสามสิบคนนี่ก็ได้
ได้ได้
ครับผม
นะเป็นสถานที่กว้างขวางแล้วโอ้นักแสดงก็
ครับ
ใช้เยอะมาเยอะมันขึ้นอยู่กับเนื้อเรื่อง
เนื้อเรื่อง
ใช่
แล้วก็ตัวหนึ่งอ่า ตัวตัวละครตัวนึงใช้คนหนึ่งมันตัวใหญ่หนักๆที่สุดเท่าไหร่
ก็จะมีสิบโลได้
สิบโลก็ถือเยอะคนเดียวเลยนะ
โอ้หนักเลย
ครับผม
โอ้แล้วก็คนภาคก็ภาคอยู่ข้างหลัง
กว่าจะจบเรื่อง
ครับก็
ภาคข้างหน้าหรือภาคข้างหลังเนี่ย
ด้านหน้าครับ
ได้
อ๋อยืนภาพตรงนี้เลย
ภาคตรงยืนภาคตรงนี้เลย
ครับผม
อ๋อ
แล้วสมมุติว่าอย่างน้องๆเนี่ย
อ่า
คนหนึ่งเนี่ยเชิดได้ทุกตัวเลยไหม
ก็มันมันขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เด็กเริ่มเข้า
อ่ะที่เขาเรียน
การฝึก
มาเรียนรู้ในเรื่องของ
ที่
อ่
การฝึก
ฝึกมา
แสดงว่า
นะครับ
า
แต่ละตัวนี่เชิดไม่เหมือนกัน
อ่า
ใช่ครับไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันก็ฝึกว่าบางคนก็เก่งหลายๆเชิดได้หลายตัวหน่อยอะไรพวกนี้ออกมาเล่นด้านหน้าทั้งหมดเลยนะเป็นเรื่องเป็นราวว่าตอนนั้นตอนนี้ไปเลย
นะครับ ครับผม ครับ
อ่าฮะ
เอาจนจบเป็นตอนตอนไป
อ่า
นะคนหนูก็อย่างน้อยที่สุดนะฮะถ้าหากว่าท่านอยากจะดูการแสดงของหนังใหญ่วัดขนอนที่โพธารามราชบุรีนี่ง่ายๆเลยนะก็เสาร์อาทิตย์มาได้เลยฮะฟรีฮะ
หนังใหญ่
ฟรี
เสาร์นี่สิบโมงเช้า
อาทิตย์
อาทิตย์แล้วก็สิบเอ็ดโมง
ครับ
ว่าใช้ใช้เวลาการแสดงก็ประมาณชั่วโมงนึงได้ไม่ลึกกันนะ
เอาถ้ามีบรรยายก็ประมาณสี่สิบนาที
สี่สิบนาทีก็จบหนึ่งรอบนั่นถ้าพลาดโอกาสนั้นก็ต้องจองต่างหากเลยนะ
ครับ
นะครับหรือถ้าถ้าจะ สนใจเป็นงานวัฒนธรรมสี่ภาคนะครับถือว่าเป็นงานประจำปีของวัดขนอน
อืม อ่า อ่า
นะครับที่วัดขนอนจัดก็คือวันที่สิบสามเมษายนสงกรานต์
ทุกปีเลย
ครับก็จะมี ปีนี้จะมีในเรื่องของการแสดง หุ่นละครเล็กของบางหลวงมาร่วมแสดง
อ๋อ โอ้คลองบางหลวงเคยไปผมเคยไปทำรายการ
อ๋อใช่ใช่ใช่
หอละครเล็กของคลองบางหลวงที่อยู่ติดกับแม่น้ำเลยนะ
อ่า ครับแล้วก็
ใช่
เออละครเล็ก
จะมี ลิเกฮูลูของมปัตตานี
อ่า อ๋อ
หุ่นละครหุ่นคนเพชรบุรี
ครับผม
แล้วก็มีการแสดงของพิกิตทีมนะครับที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับโขนล้านนาหรือจะเป็นหนังใหญ่ไฟกะลา
อ่า อ่า ครับ
อืม
นะครับ
นี่ก็มาได้เลยช่วงสงกรานต์นะสิบสามสิบสี่
วันที่สิบสามสิบสี่
ครับผม
หนังแต่ละตัวนี่ก่อนจะก่อนจะว่าเขาจะเล่นเรื่องอะไรต้องแกะออกมานี่ต้องวาดร่างลงมาก่อนแล้วก็ใช้เวลาแกะในตัวหนึ่งก็ยังใช้เวลาทำเท่าไหร่นานไหม
อ่า
ก็แล้วแต่เหรอ
ครับแล้วแต่ขึ้นอยู่กับขนาด
อ่า
ความชำนาญด้วย
ของของตัวความชำนาญนะครับแล้วก็อีกประเภทนึงก็เป็นเรื่องความหนาของหนัง
อ๋อ ความหนาของหนาแล้วเราคุณสตพรนอกจากภาคแล้วเชิดด้วยทั้งภาคทั้งเชิดนะ
อ๋อ
ครับ
เออแล้วเราแกะนี่เป็นไหมตอนนี้
ก็ แกะเป็นครับเป็นแล้วครับก็มีที่นำมาแสดงก็มีอยู่ตัวหนึ่ง
กำลังเรียน เหรอ เออที่ที่แกะเป็นด้วย
ที่
แกะแกะกี่วัน
แสดงว่าเขานี่เก่ง
ก็จะมีนะครับตัวหนุมานที่เอาออกมาเมื่อกี้เนี่ยที่เล่นให้ดู
โอ้เหรอ
อ๋อแกะเองเลย
อันนั้นกี่วันครับคุณทศพร
อ่าถ้าตอนตอนนี้รีบสามวัน
โอ้สามวัน
สามวัน
และตอนนี้ก็มีโรงเรียนสอนใครสนใจก็มาเรียนได้เลย
ครับถ้าอยาก
ครับ
อ่า
จะเชิดเราก็
อ่า
อยากจะเชิด
มีฝึกให้ถ้าจะเป็นในเรื่องของดนตรีไทย
อ่า อ่า
ก็มีทำการแกะสลักก็มี
มี อ่า
อ๋อ
นะครับ
มาทุกอย่างเลยนะ
ครับผม
มาที่นี่ได้เลยแล้ววันนี้ต้องขอบคุณนะเดี๋ยวเราไปดูการแสดงใช่ไหม
ครับ
การแสดงว่าแบบชุดนี้จะเป็นไง
ครับ
ใช่คนมารอกันเพียบเลย
อ่าใช่ใช่เดี๋ยวเราไปดู
นะ
คนมาเพียบ
กัน
เดี๋ยวไปดูโอ้นักแสดงเพียบเลยอ่าต้องขอบคุณคุณทศพรแพรทองนะขอบคุณมากครับ
ครับแล้ว
ขอบคุณ
ขอบคุณ
แล้วก็
ครับ
ครับน้องเบียร์น้องเบียร์
น้อง น้องเบียร์
น้องน้องเบียร์แล้วก็น้อง
แล้วก็
น้องมืด
มืด
พี่มืดนะพี่มืดไข่มุกเฮ้ย
ไม่ใช่คนละคน
น้องมืดเฉยๆเออ
นี่ตัวเล็กครับเดี๋ยวเราไปดูการเชิดนะ
ครับผม
อ่า
ที่
หนังใหญ่วัดขนอนเรื่องรามเกียรติ์
อ่า
วันนี้เสนอเรื่อง
ครับผม
เสนอตอนอะไรตอนอะไร
อะไรครับ ตอนอะไร
อ่าเราให้ชื่อว่าศึกมาราคา
ตอนอะไรก็ว่าไป อ่าอ่า
ศึกมาราคา
ว่าไปแล้วนะ
ครับเดี๋ยวเราไปชมกัน
อ่าชมกันคร่าวๆเซิร์ฟเซิร์ฟพอเป็นออเดิร์ฟเล็กน้อยครับ
ครับ
ไปดูกันเลยครับ ครับเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับนะที่หนังใหญ่วัดขนอนนี่นะ
ก็ โอ้โหสนุก
ครับ
ที่ตำบลสร้อยฟ้าอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีอย่างนี้
มากเลย ครับ
ใช่
ยังคงอนุรักษ์นะศิลปะการแสดง ชั้นสูงแขนงหนึ่ง
ครับ
นะของบ้านเรานะซึ่งก็
ใช่
สำคัญที่สุดคือเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยของเรา
ครับ
ครับ
ให้อยู่คงแล้วก็สืบต่อไป
ใช่
อยู่ชั่วลูกชั่วหลานอย่าให้หายไปไหนเราต้องช่วยกันอนุรักษ์สืบสานนะครับ
ครับ
ที่อย่างน้อยที่สุดวันนี้
ทำไมครับ
ท่านผู้ชมก็คงจะได้ชมคร่าวๆเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น
อ่า
ใช่ครับ
วันนี้แฟนคลับรายการอุตส่าห์มาเที่ยวด้วยน้องซันต้องขอบคุณน้องซันนะ
ครับ
มาสนุกสนานด้วยครับขอบคุณมากครับน้องซันขอบคุณ
นี่ ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณ
นะฮะ
นะครับ
ครับ
อ่ามามาเที่ยวเป็นแฟนคลับรายการเรา
มาอย่าสนุกอย่า
ใช่
อ่า
สนุก
ขอบคุณทุกท่านที่ได้ส่ง เอส เอส มายังรายการของเรานะฮะ
ครับ
ขอบคุณทุกๆถ้อยคำทุกข้อความที่ส่งมา
ครับ
ท่านผู้ชมครับเสาร์อาทิตย์หน้าเราจะไปที่ไหนนะคอยติดตามชมกันแล้วกันนะครับ
ใช่
ทาง เอ็ม วี ห้า แห่งนี้
ครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาเดิมห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนไม่ว่าที่ไหนที่มีของดีของแปลก
ครับ
หรือสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ
ใช่
เราจะนำมาเสนอในรายการเจาะข่าว Outside ครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ผมโอเลี้ยงคนหัวหมอครับ
ผมหมูหวานอ๊วนอ้วนครับผม
ผมหางแดงคนหัวหมอครับ
ผมคอสอเขียวครับ
แล้วก็น้องซันนะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้าครับสำหรับวันนี้สวีดัส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนบ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกัน ต่อกันก็เข้าใจอยู่เฮ้เฮ้รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีครับปอบยมแถมยังมีครับปอบใจแถมมี